สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy ด่านที่ 302 นะครับ ดูกันให้ตาแฉะกันไปเลยครับ ยากดีนักใช่ไหม เล่นให้ดูนะครับ เทพเขาเล่นกันยังไง เล่นแบบไม่ต้องคิดเลยอะครับ อ๋อ คลิกมั่วๆซั่วๆเดี๋ยวก็ผ่านครับ เสียงเอฟเฟกต์มันดีจังเลยครับท่านผู้ชม
สุดไปเลยอ่ะ
อ๋อ สุดๆไปเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไอเทมปลาตรงมา
เลิศอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เลิศอ่ะ
โอ้โห
เลิศอ่ะ
คิดเยอะไม่ผ่านนะครับ เกมนี้ จรวดตรงมา
ดีงาม เลิศอ่ะ ดีงาม
มันก็อาจจะดูแบบว่าสนุกสนุกหน่อยนะครับ
เลิศอ่ะ
คนเล่นมันเก่งครับทุกคน จรวดออกมา อันนี้คือจรวดอ่ะ
เหลือเชื่อ
โอ้โห เอาจรวดอีก เอาจรวดอีก โอ้โห
เหลือเชื่อ
อีก5มูฟครับ กับอีก โอ้ บล็อกใส่ยังเหลือเยอะนะครับเนี่ย
เลิศอ่ะ
เอาจรวดไปแดกซะ
ดีงาม
เอาจรวดไปแดกซะ
ดีงาม
โอ้โหเหลือแค่2มูฟเองครับ มันจะเอาปลาไปกินจะได้มีสมองดีๆครับ โอ้โห มูฟเดียวเสียวทั้งคืนครับท่าน
สุดๆไปเลยอ่ะ สุดยอด
โอ้ขาดอีกแค่4บล็อกใส่เองนะครับ อย่างนี้ทำไงครับ อย่างนี้ก็ต้องต่อไปครับ ยาวๆไป จัดไปครับ Shopee Candy ด่านที่302มุกเดียวเสียวทั้งคืน เอาจรวดมา แล้วทำไง เอาจรวดไปแดกซะ
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
โอ้โห
เหลือเชื่อ
ลีลากันนักใช่ไหมเอาจรวดไป โอ้โห เลื่อนผิดช่องนะครับ จะเลื่อนไปทางขวา เอาจรวดไปแดกซะ
เลิศอ่ะ
อ๋อเสียงดนตรีมันหนวกหูนะครับ
เหลือเชื่อ
นี่นะครับ อือหือ
สุดไปเลยอ่ะ
สุดๆสิครับ ขนาดนี้ไม่สุดๆไม่รู้จะพูดยังไงจะรวดไปแดกซะ เอาจรวดมาซะ
เลิศอ่ะ
แล้วยังไงต่อครับ เอาจรวดแบบนี้กันครับ วงจากหลักสียังอยู่เหรอครับ
เหลือเชื่อ
เหลืออีก7มูนะครับท่านผู้ชม เอาไงดี7มูเหลือเฟือครับ ไอเทมปลาจงมา เก็บทีละนิดทีละหน่อยครับ โอ้โห เอาสีชมพูไปกินก่อนซะ เอาสีส้มดีกว่าครับ
เหลือเชื่อ
ตอนนี้เหลือ4 move กับอีก5บล็อกใส่นะครับที่ต้องการ5บล็อกใส่ล้วนแล้วแต่เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับ สีน้ำเงิน2ชมพู1เพราะฉะนั้น กงจากหลักสีสีน้ำเงินจัดไป เอาระเบิดไปแดกซะ
ดีงาม
โอ้โหผ่านกันแล้วล่ะครับ ด่านที่900ก็ยังเล่นง่ายๆเลยครับนี่แค่300ชิวๆ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดสั่นกระดิ่งกดกระทืบไลค์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ